เราก็เดินทางมาจนถึงศิลปะในยุคสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นคือศิลปะรัตนโกสินทร์นั่นเองค่ะ ก็ศิลปกรรมในสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ เริ่มนับตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ซึ่งเป็นปีแรกของการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์นั่นเองค่ะ ศิลปกรรมในยุคนี้นะคะ มีรูปแบบแนวคิดการสร้างที่เป็นเอกลักษณ์ เพราะว่า มันเกิดขึ้นเป็นช่วงระยะเวลานาน แล้วก็มีการปรับรูปแบบที่เปลี่ยนเปลี่ยนไปตามบริบทของสังคมแล้วก็วัฒนธรรมค่ะ ก็ศิลปะในยุครัตนโกสินทร์นะคะ จะแบ่งออกเป็น สาม ช่วงหลักๆ ช่วงที่หนึ่งคือรัชกาลที่หนึ่งถึงสามค่ะ ช่วงแรกคือช่วงที่ต่อจากกรุงธนบุรี แล้วก็เริ่มมีการสถาปนากรุงเทพนะคะ เป็นเมืองหลวง แล้วก็มีการค้าขายกับเมืองจีนค่ะ ถัดมาช่วงที่สองคือช่วงรัชกาลที่สี่ถึงหก จะมีการรับอิทธิพลจากชาวตะวันตกเข้ามาค่ะ และช่วงที่สามหรือช่วงสุดท้ายนะคะ คือรัชกาลที่เจ็ดจนถึงปัจจุบัน เป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครอง แล้วก็เริ่มมีมหาวิทยาลัยศิลปะแห่งแรกค่ะ เรามาเริ่มที่งานศิลปะที่เกิดในช่วงรัชกาลที่หนึ่งถึงสามก่อนเลยนะคะ อย่างแรกเลยคืองานจิตรกรรม ครูก็ยกตัวอย่างงานที่มีชื่อเสียงนะคะ เช่นภาพเทพชุมนุม เป็นงานจิตรกรรมฝาผนังที่พระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์นะคะ หรือว่าวังหน้า อยู่ที่กรุงเทพมหานคร สถานที่นี้เนี่ยมีไว้เพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนา แล้วเขาก็ได้มีการเพ้นตัวผนังนะคะ ให้เป็นภาพของเทพเทพเทวดาเนี่ยมาร่วมชุมนุมกัน ซึ่งจะได้เหมือนกับว่าระหว่างที่มีพิธีกรรมเกิดขึ้นก็เทวดาเนี่ยก็ได้มาอวยพรมาชุมนุมกันนั่นเองค่ะ ซึ่งภาพนี้มีเทวดาทั้งหมด สี่ร้อย องค์ด้วยกันค่ะ คือเป็นจำนวนเยอะมากๆเลย ถัดมานะคะเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังพระอุโบสถวัดสุวรรณาราม จังหวัดกรุงเทพมหานคร เขาบอกว่าภาพจิตรกรรมฝาผนังที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นเพชรน้ำดีของจิตรกรรมไทยเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าเป็นภาพที่เขียนโดยจิตรกรเอกสมัยรัชกาลที่สาม ได้แก่หลวงวิจิตรเจษฎาและหลวงเสนีบาลีรักษ์ ภาพนี้นะคะจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติตอนสำคัญสำคัญแล้วก็ทศชาติของพระพุทธเจ้าค่ะ ส่วนงานประติมากรรมนะคะ เช่นพระศรีสักยมุนีที่วัดสุทัศน์ ก็จะสร้างขึ้นประมาณช่วงรัชกาลที่หนึ่งจนมาถึงช่วงรัชกาลที่สองค่ะ และพระพุทธไสยญาติ หรือว่าที่เราเคยได้ยินเรียกเรียกกันนะคะว่าพระนอนวัดโพ ซึ่งจะเป็นพระที่มีองค์ขนาดใหญ่มากๆเลยค่ะ นอกจากนี้ก็จะยังมีสถาปัตยกรรมด้วยค่ะ ก็คือพระบรมมหาราชวัง วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือว่าที่เราเรียกว่าวัดพระแก้วนั่นเองค่ะ และก็มีพระปางวัดอรุณราชวรารามนะคะ วัดอรุณจะมีลักษณะเด่นตรงที่เป็นวัดที่นำกระเบื้องนะคะ มาประดับตกแต่งเป็นลวดลายไทยค่ะ ซึ่งรู้หรือไม่ว่ากระเบื้องที่วัดอรุณนำมาประดับตกแต่งนะคะ มาจากการที่เมืองจีนเนี่ยเขาขนส่งถ้วยชามมาแล้วมันเกิดความเสียหายมันแตกนะคะ อืม สุดท้ายก็เลยได้นำมาใช้ในการประดับตกแต่งวัดแทนค่ะ อ่าและในช่วงของรัชกาลที่สามนะคะ ก็เริ่มรับอิทธิพลของศิลปะจีนเนี่ยเข้ามามีบทบาทมากขึ้น จึงเกิดเป็นวัดราชโอรส ก็จะเป็นศิลปะแบบจีนประยุกต์ค่ะ สังเกตว่าวัดไทยแบบทั่วๆไปเนี่ย ก็จะมีช่อฟ้า ใบระกา แล้วก็หางหงส์ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นวัดราชโอรสเนี่ยจะสังเกตว่าจะไม่มีสิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว แล้วลักษณะก็จะให้ความรู้สึกเหมือนเป็นวัดจีนค่ะ ถัดมานะคะในยุคของรัชกาลที่สี่ถึงหก งานจิตรกรรมที่โดดเด่นเลยคือเกิดสกุลช่างขรัวอินโข่งค่ะ ขรัวอินโข่งเนี่ยเป็นศิลปินเอกเลยในสมัยรัชกาลที่สี่ แล้วก็เป็นศิลปินไทยคนแรกนะคะที่นำวิธีการวาดภาพแบบ perspective มาใช้ก็คือได้รับอิทธิพลจากชาวตะวันตกค่ะ อืม ก็การวาดภาพแบบ perspective ของขรัวอินโข่งเนี่ยทำให้งานจิตรกรรมอ่ะมันดูมีระยะใกล้ไกลมากขึ้นจากปกติที่งานจิตรกรรมไทยจะเป็นวาดแบบแบนๆใช่ไหมคะ อืม พอมาเป็นในยุคนี้ก็จะมีน้ำหนักอ่อนแก่ แล้วก็มีระยะที่มันชัดเจนมากขึ้น มีความสมจริง นะ นอกจากนี้นักเรียนรู้หรือไม่คะว่าขรัวอินโข่งนะคะ เป็นช่างพระ ช่างพระก็คือพระภิกษุนี่แหละค่ะ ที่เขามีฝีมือในการวาดรูปนะคะ อืม ซึ่งตัวขรัวอินโข่งเองเนี่ยเขาก็ได้ครองสมณเพศตลอดชีวิตเลยค่ะ แล้วก็จำพรรษาอยู่ที่วัดเลียบหรือว่าวัดราชบูรณะค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างผลงานของขรัวอินโข่งนะคะ จะสังเกตว่าได้รับอิทธิพลจากเอ่อทางตะวันตกเข้ามามากเลย งานของขรัวอินโข่งเนี่ยก็จะมีการผสมผสานระหว่างความเป็นไทยแล้วก็ความเป็นตะวันตกอย่างลงตัวค่ะ แล้วก็จะมีน้ำหนักแสงเงาที่ชัดเจนดูสมจริงมากขึ้นค่ะ ถัดมานะคะ งานประติมากรรม เช่นงานพระพุทธรูปคันธาราชปางขอฝน พระพุทธรูปองค์นี้นะคะ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า จะมีลักษณะที่ต่างไปจากพระพุทธรูปที่ผ่านมาเลยก็คือ จะสร้างให้มีความสมจริงมากขึ้นเหมือนกับมนุษย์จริงๆนะคะ อืม เพราะว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย เขาต้องการสร้างงานศิลปะที่แสดงถึงกระแสความนิยมที่มันเปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะคะ อืม จากที่เมื่อก่อนพระพุทธรูปเนี่ยจะสร้างเป็นแบบความเชื่อในอุดมคติว่าต้องมีลักษณะใบหน้าแบบนี้ มีดวงตาแบบนี้ พอมาถึงยุคนี้เนี่ย ก็ได้เกิดพระพุทธรูปคันธาราชปางขอฝนเนี่ยแหละค่ะ ที่มีความสมจริงเหมือนกับลักษณะของมนุษย์จริงๆมากขึ้น ถัดมานะคะ ในยุคนี้ก็มีการสร้างวัดเหมือนกันค่ะ คือวัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหารนะคะ อยู่ที่กรุงเทพมหานครเนี่ยแหละ ก็ตัววัดนี้นะคะ มีความพิเศษตรงที่อาคารทั้งหมดจะสร้างด้วยหินอ่อนค่ะ และก็ยังมีพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทนะคะ โดยพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทเนี่ยได้รับฉายาด้วยว่าฝรั่งสวมชฎา เพราะเป็นอาคารแบบตะวันตกนะคะ ส่วนหลังคาเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบทรงไทยค่ะ ถัดมานะคะก็จะมีวัดนิเวศธรรมประวัติจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดนี้นะคะมีความพิเศษตรงที่รับอิทธิพลจากตะวันตกมาเต็มๆเลย แล้วก็การตกแต่งทั้งภายในแล้วก็ภายนอกเนี่ยตกแต่งแบบสถาปัตยกรรมแบบกอธิกค่ะ ซึ่งจริงๆแล้ววัดนี้เป็นวัดไทยนะคะ ก็คือเป็นศาสนาพุทธเนี่ยแหละ แต่แค่ตกแต่งในสไตล์ยุโรปค่ะ ถัดมานะคะคือพระที่นั่งอนันตสมาคม ตัวพระที่นั่งนี้นะคะ อาคารจะสร้างด้วยหินอ่อนทั้งหมดเลย เป็นพระที่นั่งที่เดียวที่ตัวอาคารสร้างด้วยหินอ่อน และบริเวณหลังคานะคะ จะทำจากทองแดง เอ๊ะ แต่ทุกคนน่าจะสงสัยว่าทำไมทำจากทองแดงแล้วเป็นสีเขียวนะคะ สีเขียวที่เราเห็นเนี่ย รู้หรือไม่ว่ามันไม่ได้เกิดจากการทาสีนะคะ แต่เกิดจากสนิมของทองแดงนั่นเองค่ะ เช่นเดียวกับเทพีเสรีภาพนะคะ ที่ทำจากทองแดงแล้วก็เกิดสนิมขึ้นมาทำให้เราเห็นเป็นสีเขียวนั่นเองค่ะ ถัดมาในช่วงที่สามช่วงสุดท้ายนะคะ คือรัชกาลที่เจ็ดจนถึงปัจจุบัน ก็มีการเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังเรื่องรามเกียรติ์นะคะ วาดขึ้นที่วัดพระแก้วนะคะ คืองานจิตรกรรมชิ้นนี้เนี่ยจะวาดขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เสร็จเลย เป็นงานที่มีความยาวแล้วก็มีขนาดใหญ่มากๆเลยค่ะ แล้วก็มีรายละเอียดที่ซับซ้อนนะคะ ซึ่งงานจิตรกรรมชิ้นนี้นะคะ จะไม่มีการลบของเดิมทิ้งเลย แต่ว่าจะมีการซ่อมแซมในส่วนที่มันเริ่มสึกหรอไปเท่านั้นค่ะ อ่า ถ้าใครนะคะได้มีโอกาสไปดูงานของจริงที่วัดพระแก้วนะคะ ในงานจิตรกรรมเนี่ยก็จะมีการแฝงภาพกากเข้าไปด้วย ภาพกากเนี่ยคือการที่ศิลปินเขาเอ่อแสดงอารมณ์ขันนะคะ โดยการวาดตัวประกอบในเรื่องให้มันมีท่าทางเรื่องราวต่างๆนานา เช่นมีลิงกินกล้วย มีคนแบบเมาเหล้าหรือว่าแบบคนกำลังพอดรักกันอยู่ประมาณนี้นะคะ ถัดมาที่งานประติมากรรมนะคะ เช่นพระปฐมบรมราชานุสรณ์ อนุสาวรีย์พระเจ้าตากสิน
และพระศรีศากยาทศพลญาณค่ะ
จะเห็นว่างานประติมากรรมในยุคนี้เนี่ยจะเป็นการหล่อแล้วค่ะ ซึ่งงานทั้งสามชิ้นนี้นะคะ จะออกแบบโดยอาจารย์ศิลป์พีระศรีค่ะ นอกจากรูปเคารพแล้วนะคะ ก็ยังมีการสร้างอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ซึ่งอนุสาวรีย์นี้นะคะ ก็เป็นการแสดงถึงว่าประเทศไทยเนี่ยได้มีการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองนั่นเองค่ะ และก็ยังมีสนามสุพัชลาไสยนะคะ ที่เป็นสนามกีฬาสถานแห่งชาติค่ะ ถัดมานะคะ คืออาคารไปรษณีย์กลางบางรัก ปัจจุบันนะคะเป็นที่ตั้งของ ที ซี ดี ซี ที ซี ดี ซี ก็จะมีแหล่งการเรียนรู้สำหรับให้เราเนี่ยไปอัปเดตเทรนด์ศิลปะกันได้นะคะ ซึ่งตัวอาคารนี้เนี่ยมีประวัติยาวนานถึง เจ็ดสิบ ปีด้วยกัน แต่เดิมทีไปรษณีย์นี้นะคะ ถูกตั้งขึ้นโดยกงสุลใหญ่ของประเทศอังกฤษค่ะ ทำให้สถาปัตยกรรมของอาคารไปรษณีย์นะคะ มีความโดดเด่นด้วยการผสมผสานสถาปัตยกรรมแบบโมเดิร์นนะคะ แล้วก็จะเน้นการออกแบบที่มีความเรียบง่าย ตรงไปตรงมา ลดทอนการประดับประดานะคะ โดยการใช้เส้นตรงแล้วก็เส้นระนาบเนี่ยเข้ามาประกอบกันค่ะ เมื่อเรามองอาคารจากมุมบนนะคะ เราก็จะเห็นว่าอาคารเนี่ยมันมีรูปทรงเป็นตัวทีนั่นเองค่ะ นอกจากตัวอาคารจะโดดเด่นแล้วนะคะ ยังมีอีกหนึ่งสัญลักษณ์เลยที่เป็นสัญลักษณ์ของอาคารไปรษณีย์กลางบางรัก ก็คือรูปปั้นพญาครุฑทั้งสององค์นี้ พญาครุฑนะคะ จะอยู่ที่บริเวณมุมทั้งสองฝั่งของอาคารค่ะ ซึ่งตัวครุฑนะคะ สูงกว่าสองเท่าของคนจริงๆเลย และที่สำคัญนะคะ ครุฑนี้ออกแบบโดยอาจารย์ศิลป์พีระศรีอีกด้วยค่ะ ซึ่งพญาครุฑนะคะ ก็มีตำนานเล่าว่าในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง หนึ่งในพญาครุฑบินขึ้นไปปัดระเบิดให้พ้นจากตึกในช่วงสงคราม แม้ว่าอาคารไปรษณีย์บางรักเนี่ยจะเป็นตึกสูงนะคะ แต่ก็รอดพ้นจากระเบิดได้ เพราะว่ามีพญาครุฑทั้งสองนี่แหละคอยป้องกันอยู่ และปัจจุบันแม้กรมไปรษณีย์นะคะ จะไม่ได้เป็นศูนย์กลางในการส่งโทรเลขแล้วก็ไปรษณีย์เหมือนในอดีตแล้ว แต่พญาครุฑทั้งสองเนี่ยก็ยังตั้งตระหง่านอยู่เหนือกรุงเทพตลอดมาเลยค่ะ ถัดมานะคะ ด้วยความที่ยุครัตนโกสินทร์มาจนถึงปัจจุบันเนี่ย มีศิลปินที่มีชื่อเสียงเป็นจำนวนมากเลย ครูก็จะยกตัวอย่างบางท่านนะคะ เป็นตัวอย่างให้พวกเราดูว่า เออ งานของเขาเนี่ยมีเอกลักษณ์ยังไงนะคะ มาที่คนคนแรกก่อนเลย คือนายช่างใหญ่แห่งกรุงสยาม สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์นะคะ ผลงานของท่านนะคะ คือพระอุโบสถ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหารค่ะ แล้วก็มีพระปฐมราชานุสรณ์เฉลิมพระเกียรตินะคะ อยู่ที่สะพานพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชค่ะ ซึ่งงานชิ้นนี้เนี่ยจะออกแบบโดยพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์นะคะ แต่ว่างานที่ปั้นเนี่ยจะปั้นโดยศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีค่ะ อืม ศิลปินท่านถัดมานะคะ คือศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรี ชื่อเดิมของท่านนะคะ ชื่อว่าคอราโดเฟโรจี ท่านเนี่ยเป็นคนอิตาลีนะคะ แต่ว่าได้เข้ามารับราชการในสมัยรัชกาลที่หกค่ะ ซึ่งศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีนะคะ ก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่ได้สร้างงานศิลปะให้กับประเทศไทยเยอะมากเลยค่ะ ภายหลังนะคะ ท่านจึงได้รับสัญชาติไทย แล้วก็มีบทบาทในการก่อตั้งความรู้ศิลปะของมหาวิทยาลัยศิลปากรอีกด้วยค่ะ ซึ่งผลงานศิลปะของท่านนะคะ เป็นผลงานที่สามารถพบได้ทั่วๆไปเลยค่ะ แล้วก็ยังตรงกับคำที่ท่านเคยพูดด้วยว่าชีวิตสั้นศิลปะยืนยาวค่ะ อืม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่างานเนี่ยจะเป็นลักษณะยังไงนะคะ อย่างแรกเลย เช่น ประติมากรรมนูนสูงที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะ ก็จะออกแบบโดยศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีค่ะ แล้วก็งานประติมากรรมรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ ก็ออกแบบโดยศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีอนุสาวรีย์อื่นๆ แล้วก็พระพุทธรูปด้วยค่ะ จะเห็นได้ว่าถึงแม้ศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีจะได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะ แต่ว่าผลงานของท่านก็ยังคงอยู่มายาวนานจนถึงปัจจุบันเลย ตรงกับคำที่ท่านได้พูดว่าชีวิตสั้นศิลปะยืนยาวค่ะ ศิลปินท่านถัดมานะคะ คือเขียนยิ้มสิริ งานประติมากรรมของเขียนยิ้มสิรินะคะ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากพระพุทธรูปในสมัยสุโขทัยก็คือพระพุทธรูปปางลีลานั่นเองนะคะ ก็อย่างเช่นงานที่มีชื่อเสียงก็คือเสียงขลุ่ยทิพย์นะคะ เป็นภาพภาพแรกนะคะ งานของท่านนะคะก็จะมีความอ่อนช้อยตามลักษณะของศิลปะไทย แต่ว่าผสมผสานความเรียบง่ายของศิลปะตะวันตกได้อย่างลงตัวค่ะ ศิลปินท่านถัดมานะคะ คือชิดเหรียญประชาค่ะ ศิลปินท่านนี้เนี่ยเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในการแกะสลักไม้มากเลยค่ะ ผลงานของท่านนะคะ คือการรวมกันระหว่างศิลปะไทยประเพณีแล้วก็ศิลปะแบบปัจจุบันได้อย่างลงตัวค่ะ ศิลปินท่านถัดมานะคะ เรียกได้ว่าเป็นครูใหญ่แห่งวงการศิลปะเลยก็ว่าได้ค่ะ อย่างเช่นภาพด้านบนทางซ้ายนะคะ เป็นภาพเหมือนอาจารย์ศิลป์พีระศรีค่ะ ซึ่งผลงานของเฟื้อหริพิทักษ์นะคะ จะโดดเด่นของการใช้สีชอล์กให้เกิดเป็นพื้นผิวแล้วก็การจัดองค์ประกอบที่มันลงตัวค่ะ ถัดมานะคะ คือชลูดนิ่มเสมอ ศิลปินท่านนี้เนี่ยได้รับฉายานะคะว่าเป็นเจ้าแห่งเทคนิคทุกแขนง เพราะสามารถทำงานศิลปะได้เกือบจะทุกรูปแบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นประติมากรรม หรือว่าจะเป็นจิตรกรรมก็ตามนะคะ ซึ่งผลงานของท่านเนี่ยก็จะแสดงถึงลักษณะของชุมชน แล้วก็สิ่งแวดล้อมในชุมชนค่ะ ศิลปินท่านถัดมานะคะ คือจักรพันธ์โปษยกฤตค่ะ ศิลปินท่านนี้เนี่ยก็เป็นศิลปินอีกท่านหนึ่งที่มีความสามารถในงานศิลปะหลายแขนงเลยค่ะ โดยเฉพาะงานด้านจิตรกรรมนะคะ เพราะว่าจะมีเอกลักษณ์ในการวาดภาพคน ภาพ portrait โดยการใช้สีที่มีความอ่อนหวานค่ะ แล้วก็มีเอกลักษณ์ของการระบายสีที่เมื่อเห็นแล้วก็สามารถรู้ได้เลยว่า อ๋อ เป็นผลงานของท่านท่านนี้ค่ะ ศิลปินท่านถัดมานะคะ คือจางแซ่ตั้ง ศิลปินท่านนี้เนี่ยมีชื่อเสียงมาจากการที่ว่าทำงานเกี่ยวกับบทกวีที่เป็นรูปธรรม แล้วก็งานศิลปะที่เป็นนามธรรมคนแรกของประเทศไทย ถัดมานะคะ คือประเทืองเอมเจริญ ศิลปินท่านนี้นะคะ มีแรงบันดาลใจในการสร้างภาพมาจากการที่เรารับรู้สิ่งรอบตัวธรรมชาติ นำมาผสมผสานกับความรู้สึกอารมณ์ของตัวศิลปินนะคะ แล้วก็ถ่ายทอดลงสู่งานศิลปะ สร้างเป็นรูปทรงที่มีความอิสระ แล้วก็การใช้สีสันสดใสให้มันเกิดเป็นพลังค่ะ ศิลปินท่านถัดมานะคะ คือถวัลย์ดัชนี นักเรียนจะสังเกตว่าภาพนี้เป็นภาพเทพชุมนุมนะคะ แต่ว่าจะมีลายเส้นที่มีความฉับไว แล้วก็มีการใช้สีที่รุนแรงค่ะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์ถวัลย์นั่นเองค่ะ ศิลปินท่านถัดมานะคะ คืออาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ก็จะมีทั้งงานประติมากรรมแล้วก็งานจิตรกรรมเลยค่ะ งานจิตรกรรมของท่านนะคะ จะมีความโดดเด่นด้วยลายเส้นที่มันมีความพลิ้วไหว มีความอ่อนหวานค่ะ แล้วก็งานประติมากรรมที่มีชื่อเสียงนะคะ ก็คือวัดร่องขุ่นค่ะ ถัดมานะคะคืออาจารย์ปรีชาเถาทอง ผลงานของอาจารย์ปรีชาเถาทองนะคะ จะเน้นการตัดกันของแสงและเงาในงานในภาพสถาปัตยกรรมไทยค่ะ คือแสงเงาเนี่ยจะตัดกันอย่างชัดเจนเลยค่ะ ตอนนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการเดินทางตามหาศิลปะในประเทศไทยกับครูนะคะ ก็ครูก็เชื่อว่าการที่เราเนี่ยได้ไปศึกษาศิลปะตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์เลยจนมาถึงปัจจุบัน เราก็ได้เห็นพัฒนาการของวงการศิลปะ แล้วก็ได้เห็นวิถีชีวิตที่มันสอดแทรกมากับงานศิลปะด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ